สวัสดีครับ FC พี่โฮทุกคนนะครับวันนี้ผมต๋องไข่สะเทือนนะครับวันนี้เราบุกที่ขอนแก่นนะครับ บ้านโคกโพชัยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับชุดนี้ชุดสุดท้ายของปีนี้นะครับ สงกรานต์บ้านเรานะครับยังไงก็โทรเข้ามาจองหลังสงกรานต์ได้นะครับ ปีนี้ชุดนี้4x4นะครับ power 2 ตัวมา แล้วก็ pre cross 1ตัวนะครับปลั๊กโหลดไฟ 1 ตัว แล้วก็จะมีตัว มิกเซอร์แล้วก็ไมค์ลอยแถมให้ด้วยนะครับ อีก 2 ตัวเบสจะเป็น 15 นิ้วนะครับ 500 วัตต์ 2 ใบนะครับ BV ผสมเทอร์โบตัวนี้จะนุ่มแน่นนะครับ ตัวนี้ผมใช้เรื่องไมค์อยู่นะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับ ผมแถมไปในชุดเลยนะครับ 34,900 เท่านั้นนะครับ หลังสงกรานต์เจอกันนะครับ ชุดนี้อาจจะขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะครับ ก่อนสงกรานต์นะครับ โทรเข้ามานาทีสุดท้ายพอดีเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าตัวนี้นะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับผมเอฟเฟกต์ไมค์นะครับ ตัวนี้เพราะมากนะครับ สวัสดีครับเช็คทดสอบทดสอบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เรามาลองเรื่องไมค์ก่อนนะครับ ตัวนี้จะได้ไมค์ลอยคู่ อันนี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับ พูดปากเปล่านะครับ อันนี้ก็คือใช้ไมค์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นกูฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้กูฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยเลยเบส15นะครับหูจับเหล็กนะครับหูจับด้านข้างจะเป็นเหล็ก แล้วก็ขาตั้งนะครับผมจะเป็นเหล็กไม่ใช่พลาสติกนะครับ ด้านหน้ากูฟิลเตอร์เรียบร้อยนะครับกันฝุ่นนะครับ ผมสแกนลายหน้าตู้ได้เลยนะครับ ผมด้านหลังก็จะเป็นเพจเหล็กนะครับ สเปคคอนหมดทุกตัวโอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ติดตั้งกันเสร็จนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ บ้านโคกโพชัยนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ชุดนี้นะครับ 34,900 นะครับ
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง จึงเจอความมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง ส่งบอกพี่หน่อยน้องคิดว่า ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี
นะครับตัวนี้นะครับตัวบนจะเป็นการขับเสียงกลางนะครับ4ใบตัวล่างนะครับ ผมใช้ตัวเดียวกันนะครับ พลังไฟออกไปข้างละ1,000 คูณ 1,000 วัตต์นะครับ ดันเบสลูกค้านะครับ ท่านใดซื้อชุดนี้ไปนะครับ วิธีการปรับเบสผมบอกได้เลยว่าอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นใช้ pre ตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มอยู่3ปุ่มเห็นไหมครับ ปุ่มแรกนะครับ เป็นตัว control เรื่องเสียงนะครับ volume นะครับ ความดังนะครับ ผมเร่งไปอยู่ที่ไม่ถึงครึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะ control นะครับเรื่องเฮิร์ตมันนะครับ 75 เฮิร์ตมันก็จะออกนุ่มๆนะครับ เปิดในบ้านได้เลยนะครับ ออกมากลางแจ้งนะครับ ผมให้อัดไปอยู่ที่ 140 เฮิร์ตนะครับปกติ ใช้ cross จะปรับด้านหน้าเนาะของผมจะปรับด้านหลัง โอเคนะครับยังไงก็เรื่องเบสนะครับ เรามาปรับ control กันด้านหลังเลยนะครับ แล้วเสียงกลางมาปรับด้านหน้านะครับ
ไม่ยอดยา
ก่อนที่จะไปฟังสาวแหล่นะครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์นะครับน้องเขาซื้อชุดสุดท้ายของปีนี้นะครับ 34,900 บาทแค่นั้นนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นะครับน้องเสียงถูกใจไหมครับ
ใจครับ
โอเคครับผมอย่างนั้นหนึ่งกลมแล้วครับ <laughs> โอเค ครับผมฟังสาวแหล่นะครับท่านใดสนใจนะครับโทรเข้ามา 0931178684 นะครับได้ทั้งหมดนะครับเบส15 นิ้ว 500 วัตต์ 4 ใบนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเทอร์โบผสม BV นะครับหูจับเหล็กนะครับลูกค้าอย่าลืมนะครับขาตั้งผมจะเป็นเหล็กไม่มีการเสียบแรงๆทะลุลงไปทะลุใส่ดอกนะครับไม่มีนะครับผมเหล็กแข็งแรงนะครับทั้งเสียงกลางนะครับกูฟิลเตอร์กันฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับมีสแกนด้านหน้ามีเบอร์โทรอยู่เรียบร้อยนะครับกลาง 12 ใส่ network เข้าไปให้อีก1ตัวนะครับ network ผมใช้ของ NPE นะครับผม network เสียงกลางเสียงจะใสนะครับแล้วแถมนะครับมีอะไรบ้างไมค์1คู่นะครับ100 เมตรได้สบายนะครับตัวนี้นะครับ เสียงเอฟเฟกต์อย่างที่บอกนะครับ check one two ผมบอกได้เลยนะครับเล่นดนตรีหมอลำได้สบายนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็จะได้มิกเซอร์ตัวนี้เอฟเฟกต์แท้มี EQ 7 band อยู่ในตัวนะครับบลูทูธได้ USB ได้นะครับสายจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเข้ามาได้เลยนะครับแถม rack ให้เลยนะครับตัวนี้1ตัวปลั๊กโหลดไฟ ตัวนี้1ตัวนะครับแล้วก็ pre cross power 2ตัวดันกลางดันเบสโอเคเดี๋ยวฟังสาวแหล่นะครับโทรเข้ามาครับผม
ได้มาพบคนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บางนา
UTS Sound ช่างตาย รีมิกซ์